สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาท่องบทอาขยานชื่อบทว่าสามัคคีเภทคำฉันท์ผู้แต่งนายชิดบุรทัศน์ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว KAMONWAN คองยุทธเลขที่10ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกรพันธ์การชาตรีเลขที่34ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิมพันธ์คำจันทร์เลขที่38ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวดวงกมลพุทธรานกุลเลขที่25ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวปารินาเรืองคำหารเลขที่26ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวพิฆพรบรรสิริเลขที่35ค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาว เบญญาภาเลขที่21ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนนทศรีทองใสเลขที่36ค่ะ
พึงมารยาทยึด สุประพฤติ สงวนพัน หรือฤทธิ์สยาอัน อุปเชกไมตรี ดังนั้น นาหมู่ใด ที่บ่ไร สมัครมี พร้อมเพรียงนิพัฒมี ระวิวาทระแวงกัน วังเทินมิต้องทรงสายคง ประสมพรัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตากอบทวิการ ให้เรา จะสามารถมานาอาจระรานหาร หักล้างบ่แหลกลานก็เดาพร้อมเพราะเพียงกัน ป่วยกล่าวอะไรฟูงนาประสูงประเสริฐคัน หรือสัพพสัตว์อันเฉพาะมี ชีวีคอง แม้มา ที่กิ่งไม้ ที่ว่าใคร จะใครลอง มัดกรรมกระนั้นปองพาละหัก ก็เต็มทน เหล่าไหน ที่ไมตรี สละลี นาหมู่ตน กิ จใด จะควายค้นบ่มีพร้อมมิเพียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขะทังเจริญอัน มวลมา อุบัติบัน รู้ชะไหน บ่ได้มี ปวงทุกข์ พิบัติสัน พระพยันตรายกรี แม้ปราช นิยมมี ตีประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคีปรารม พระนิพัทธ รำพึง ไปมี ก็ให้มี ผิวะมี ก็คำนึง เนื่องเพื่อ พิโยจึงจะประสบ สุขาลัย
ขอบคุณค่ะ